หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาก๋วยเตี๋ยวเรือโกเฮงสองสี่เก้าแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี จัดการประชุมจับสลากแบ่งสาย โครงการแข่งขันฟุตบอลต้านภัยยาเสพติด อบจ.ลพบุรีคัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา เก้านาฬิกาของวันที่ ห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรีชั้น สี่ นายพจน์แก้วสวรรค์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี ได้เป็นประธานในพิธีจับสลากแบ่งสาย โครงการแข่งขันฟุตบอลต้านยาเสพติด อบจ.ลพบุรีคัพ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยมีการจับสลากแบ่งสายจำนวน สาม รุ่น ประกอบไปด้วย หนึ่ง รุ่นอายุไม่เกิน สิบสอง ปี จำนวน สิบ ทีม สอง รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี จำนวน แปด ทีม สาม รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี จำนวน สิบสอง ทีม สำหรับการแข่งขันจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ทั้งหมดจำนวน เก้า วันครับ ณ สนามฟุตบอล สอง และสนามฟุตบอลหญ้าเทียม ณ สนามกีฬาพระราเมศวร โดยมีทีมสมัครเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมดจำนวน สามสิบ ทีม โดยมีผู้บริหารสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดลพบุรี หัวหน้าส่วนราชการและข้าราชการในสังกัดกองการศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรมเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ครับ